สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะตุ๊กก็ได้นะคะบวบหอมมานะคะลูกหนึ่งนะคะตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ในตู้เย็นก็มีผักชีลาวนะคะ วันนี้ตุ๊กจะทำเมนูอ่อมบวบ ใส่หมูสับนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะตุ๊กก็หั่นบวบหอมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เนื้อหมูนะคะตุ๊กก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้ตุ๊กก็จะผัดหมูนะคะใส่พริกแกงนะคะพริกแกงตุ๊กก็ นะคะซื้อมานะคะในตลาดนะคะก็เอามานะคะ ผัดใส่ เนื้อหมูให้มันสุกนะคะ ถ้ามันยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆมันก็จะเหม็นคาวนิดหน่อยใช่ไหมคะตอนนี้นะคะตุ๊กก็ ผัด จนกว่านะคะเนื้อหมูจะสุกนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะตุ๊กก็จะ เอานะคะ บวบหอมนะคะที่ตุ๊กหั่นไว้นะคะผัดใส่กับเนื้อหมูนะคะ ก็ผัดจนกว่านะคะ บวบกับเนื้อหมูนะคะจะเข้ากันนะคะแล้วก็กับพริกแกงด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะก็จะผัดจนกว่ามันจะเข้ากัน นะคะ ค่ะต่อไปนะคะตุ๊กก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะก็จะมีข้าวคั่วนะคะแล้วก็ผงปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆลืมนะคะใบแมงลักนะคะเดี๋ยวตุ๊กขอไปเก็บ ที่หลังบ้านก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะคะหรือผักอีตูนะคะเพื่อนๆปลูกไว้ข้างหลังงามงาม 2-3 ต้นนะคะปลูกไว้กินนะคะเพื่อนๆไม่ได้ปลูกไว้โชว์นะคะ อันนี้ตุ๊กก็จะเก็บมา1กำมือนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือนะคะ ผักบุ้งนะคะเพื่อนๆตุ๊กปลูกไว้เมื่อหลายอาทิตย์แล้วค่ะตอนนี้กำลังโตนะคะต้นสวยๆนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะได้เอามาผัดผักบุ้งนะคะเพื่อนๆ นะคะกำลังงามเลยค่ะแล้วก็มีนะคะบวบหอมนะคะเพื่อนๆยอดกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะตุ๊กก็จะเอานะคะใบแมงลักหรือผักอีตูด้วยค่ะ ผักอีตูด้วยค่ะเอามาใส่นะคะ เนี่ยใส่นะคะเป็นไงคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ อันนี้แกงนะคะบวบหอมนะคะใส่หมูสับนะคะ สไตล์ตุ๊กนะคะน่ากินน่ากินนะคะ ค่ะตุ๊กก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะตักใส่ ถ้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แกง อ่อมบวบหอมใส่หมูสับนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ หน้าตาน่ากินน่ากินนะคะ ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ มานำเสนอนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ เอาไปลองทำ